สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาเจอกั๋นตี้เชียงดาวแหมแล้วเจ้า เชียงดาวเฮาจะไปสวนบ้านปี้แต๋ว ไปบุกสวนผักผลไม้ บ้านแสงมณี <laughs> เดี๋ยวไปเจอกั๋นตี้สวนเลยเน่อ ต๋อนนี้ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางของเชียงดาวไปก่อน งามงาม
โอ้ อะหยังก่อ มะเกวน ปี๋นี้ออกนัก ปี๋แล้วออกแก่นเดียว โอ้ จะได้ขาย เอากิ๋นก่อน แต่ต้องหาหยังมาค้ำมัน ไปฟันไม้มา ไปเอาไม้อะหยังก่อ แคมเฮาเนี่ย ไม้แคมเฮามา มะเกวนมีหน่วยสุกนึ่งหน่วย ชิมก่อน ชิมก่อนเจ้าของ
พี่ว่าเดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าน่าจะสุก
เช็ดก่อน เช็ดก่อน พี่แต๋วเขาเสื้อหมีเลย นี่ แข่งมันอะ ตังในจะเป๋นจี้ แต่ยังฝาดอยู่ เอาสุกแตกอยู่ อันนี้เก็บมะม่วง มะนาวเต็มสวน ยังฮะ ไม่ตัง โดนขังไปแล้ว นี่ มียอดผักหวาน ยอดผักเจียงดา มะนาว น่ากิ๋น มะนาวเต็มต้น โอ้ พี่แต๋วมีกี่ต้นเนี่ย หมาเนี่ย ไม่ใช่ ผักหวานอะ แม่ก่ำลังตัดไปขาย ไหน งู ตรงไปหาแม่แล้ว งูเหมือนเป๋นงูนั่นเลย งูตี้มันมีแสงอะ งูแสงอาทิตย์อะ หรือเปล่า
ใครมาเปรี้ยวนี่นะแม่ เออ เปรี้ยวอีก
โอ้ มีต้นทุเรียนหนึ่งต้น
มันน่าจะไปแล้วแหละ
ยอดงามๆ
ไปเลย น้ำดอกไม้มันแก่แล้ว
อันนี้แม่เอาไปขายกัด หรือว่าเขามาฮับซื้อ ไปเก็บมะม่วงกันเถอะ โอ้อันนี้ก็น้อยนะเอ้ยดอกนักดอกแกเต็มต้น เก็บดอกแคไปขาย เนาะอยู่ปุ่นนี่ มะม่วงน้ำดอกไม้ เอาเข้าใส่เพื่อ
มันไม่แก่อ่ะ
เอาเหรอ
นี่
นี่แทนแทน นี่ละแกก่อน
แก่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน
เธอต้องไทยแล้วก็ดึงตอนดึงลงมาอีกอ่ะใส่ถุง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวมีหลายต้นอยู่
เนี่ยมาเอากุยเลยห่อถุงกุยเลยแล้วก็ดึงมาแช่ๆเนี่ย
แช่แช่แทนแทนแทน ชัก นี่ มะม่วง ผิวสวยๆปลอดสารพิษ
เก็บอิ่ม
เบอร์สี่
ใส่ลูก
มะม่วงเบอร์สี่มันคืออย่างมะม่วงยังแม่มะม่วงเบอร์สี่
สุกเขียว
สุกเขียว
กล้วยหอมเขียว
ค่ะกล้วยหอมเขียวโบเลย ผ่า
มันไม่ใช่สีทอง
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นไหนลองชิมดูสิ แม่บอกว่าส้ม ส้มจ้ะ แต่มัน มีแป้ง
ก็มันยังไม่สุกไง
โอเคม่วงอ่ะดอกไม้แห่งพันหนึ่ง ไป
แต่นี่สุกอยู่เพราะว่า เป็นม่วง
ซอย ซอยฝั่งซอย
ดีหรอ อันนี้เหรอแม่เนี่ย อันเนี้ย เอาไปอย่าง
แต่แกนท่านมันเหลืองแล้วนะพี่เต๋อแกนท่านอ่ะ เจ้า เขียวสะเบย นี่น่ารักนะฮะ
นี่ไง สีเหลือง
บ้านนี้ทำไมมันป้อมๆมันไม่ยาวอ่ะ
ป้อมเหมือนคน
คนขึ้นกับป้อม
ชมพู่หล่นเต็มต้นเลยวันนั้น
นี่ยังมีอันนี้
แกนเบลเลอร์เบลเลอร์
ชิมอร่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่มะม่วงก้านยาว
ฮะ มะม่วงก้านยาว เขียวเสวยก้านยาว ไม่เนาะ
เดี๋ยวไว้ไม่ได้หรอ
นี่
ก็อย่าเด็ดจอมทองในรถนี่หล่ะ
เนี่ยแต่แม่เนี่ย
ไม่ใช่หกนะ
มาถ่าย
อ๋อ
พวกอันนั้นก้านยาว
ได้คือโปโปไม่อย่างนี้ได้
เออหักเห็นละ ตัดออกก้านยาวๆหัก
เนี่ยแม่
หัวเขียวอยู่
ไว้ก็บ้านแม่จะได้ไปไหน ขายส้มอันนั้นแบบเดียว
บางคนผมกินแบบเดียวนะมันก็ส้มมันแบบชอบนะ ก็ไอ้ตอนมันซื้อของอันก็ผมก็ว่ากิโล8 บาทลูก
เอาแล้วจะมาอะไรสวนเนี่ย
มันกล้าเอา แม่บอกมันว่าน้องเตี๋ยวโต
เอาก็เอาตังค์ให้น้อง
เดี๋ยวก็ตัวกระสอบไปใส่ มาไปเอาไปขายมัน
อันนี้มาได้ตัวนั้นไหม
เออมัน
ไปซื้อสวนอื่น8 บาทมันก็ขาย
เอาแก่น้อยมันนี่มันแก่น้อยอ่ะ
พี่ต๋อมเอาไปขายแล้วค่ะ
ไม่ใช่ของตอมนะของคนที่มาเจอมันอ่ะ
แล้วพี่ต๋อม
ส่งมาส่งมัน
อันนี้พี่นัทเปิดหมดแล้วกะ
ที่เปิดที่หัวเหลืองเนี่ย
แล้วมันนุ่มอยู่กับน้องหอม มันเอาช่วงหน้า
ให้จิ้งจกไว้
เขียวอยู่ค่ะ
อันที่ไม่ได้ห่อนี่นะ
แต่คนนี้เหนียวได้ละ
อันที่ไม่ได้ห่อนี่นะถ้ามีคนกินดิบนะเอาไปขายเขาด้วย กิโล5-6 บาท
อันนี้มันเต็มหมดแล้วยกเว้นมันบนนั่น
เออไปได้แต่น้องต้นนี่มันเลยแม่ของมัน
เสียดาย
อันที่ไม่ได้ห่อนี่นะถ้าน้องเอาน้องจะต้องเอาใส่กระสอบที่ อันที่มันแก่แล้วนะมันไม่ได้ห่อนะ นี่ก็มันที่ห่อ
เอาไปแปรรูป อ๋อพี่เตี๋ยวก็ขายกะ
เก็บเลยค่ะเก็บเร็วเร็วลูกเร็วเดี๋ยวต้องไปล้างเหรอ มีปากกระดังนะ
เห็นปะ
แงนว่ามันจะทายให้
เออไม่ ไม่เห็นมะม่วงสัก นี่ตัดหมดเลยกะ
เอาที่หัวเหลืองนะครับ
อันนั้นพี่ห่อไว้
น้องมีตับก็จะแก่ได้ไหม
เอามีไหม หัว
โอ้ยตัดแบบยาวๆเลยจ้ะ
มัน
มะม่วงภาษา
มันก็ดีอยู่นะ ชิมหน่อย มันเหมือนต้มเหรอ มันมันอ่ะ
ทุกที่คืออะไรนะ ขาตั้งกล้อง
มันก็จะได้หัวหนึ่งต้น
แต่ว่าได้ยังเลย
ที่ได้ห่อไว้เอาเที่ยวหน้าแล้วลงค่ะ อยากกินมะม่วงสวย หัวเรื่องต้น
ตกอันนั้น
แม่กินน้ำซุปค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
มาเดี๋ยวเอาทางให้ตั้งกล้องมา
ตั้งกล้องมันหมดแล้วเนี่ยตัดหมดแล้วเนี่ย
โอ้นี่ลูก
อันนี้รักนี่มัน
เลยเลยไอ้แกออกที่
ต้นแกอะไรกินยังไง
มันกล้องมัน
เดี๋ยวอันนี้ก็ยืนท่านสต็อกขึ้นที่นั่น
นี่คือของเสีย
หวานเลย
ว้าวเตะก่อนเตะก่อน
ว้าว โอ้ยไปปุ๊บไปปุ๊บ เนี่ยใครลงมาห่อเนี่ย
เอาขาลง นี่เอาอะ เอาปะ นี่เอาปะ
ไม่งั้นนะ
จะแกลูก
อืม
เนี่ยเปิดมาบ่อยแล้วก่อน อ๋อคู่ก็มีแต่นั่นแม่บอกที่
มะม่วง
ก้านยาว ยาวยาว
ปีนี้อย่างนี้
นี่เหรอเอาหมดเลยเหรอ
ปีมันจะใหญ่เนาะ
กำลังงานด้วยค่ะ
อ๋อโอ้โห อันนี้มีตั้ง3 ลูก อ้าว สั่น
เดี๋ยวยังมันตัด
บอกว่าจะ พี่น่าต้องขายเยอะหลักไปถึง
เดี๋ยวได้เราสตอรี่
ว้าว
เอาหาน้ำกันแค่นี้จ้ะ
สุกแล้วมาสุกเกลือ
ทุกขันโต๊ะ
สุกเกลือแข็ง สวย
นางพญาอะไรอย่างนางอะไรนะ ลงพญาไฟอ่ะ
โอ้สีเหลืองสวยมาก
ยืมเปิดให้ลุงมาห่อ ยืมเปิดให้ลุงมาห่อ
เอาแล้วเกินเท่าเหรอ
เกินนั้น
อันนี้คือยังไงมันหล่นกะ
หล่น
มันหล่นเองกะ
หล่นเกี้ย
ที่ห่อแล้วหลุด
ต้นจากนี้
ที่น่าจะ โชคอันนั้น
ทานอะไรครับผมทานอะไรครับ
โชคอันนั้น
ทานเป็นปุ๊กเป็นปุ๊ก โชว์นะครับโชว์นะครับ
ขอให้มีโชค
ขอให้เลยรวย
วันที่1ขอให้ถูกหวย โอ้ย
วันที่1วันที่31
แล้วก็ต่อด้วยการเก็บมะม่วงแหมพันนึ่งเจ้า
มะม่วง
โอ้ยนี่แก่แล้วเนี่ย
มะม่วงงาจ้าง
เนี่ยแก่ของจริง
ม่วงยังก็พี่แต๋ว
งาช้างแดง
งาช้างแดง
ถ่ายรูปเลยดู
จ้ะ มาวิดีโอ ตัดเลย
อะไร
แทนแทนแชท แกนบาเละบาเลนใหญ่กว่ามือ ต้อง
นี่ยังหมดแก่เลย เนี่ย
แมคคาเดเมีย นี่บ้านพี่แต๋วเต็มต้น พรีออเดอร์ค่ะ พี่แต๋ว โอ้ยหลุด ขอโทษ ต้นยังก็ เลยมะกรูด โอ้ยพอดอกแคแล้วพี่แต๋ว
เก็บเลย แกงส้ม
ฮะ
เอานี่ก่อน
มะกรูด โอ้ มะกรูด นักใบนักงาว ไม่ อันนี้ก็ดอกแคเต็มต้น เจ้าเออแต่มันแกน้อยอยู่อันนี่อาทิตย์ไหนฮะจะใหญ่ละ ดอยหลวงเจียงดาว ดูงัว ก็จะเห็นแต่ตูดนะคะ โอเคสีแดง
เห็นอยู่
สีแดงหรือว่าสีม่วง
สีแดงจะไปนุ่มนัก
มันดูอ่อนไหวเหลือเกิน
ใช่
อันนี้ทุเรียนค่ะเต็มต้นเลย <laughs> ทุเรียนพันธุ์พวงมณีหรือว่าพวงขนุน นี่มันซุกมัน ดังปอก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  ตามตาก้นก็แตก แต่พันธุ์นี้มันแตกตั้งหลุมเนาะแต่ปุ่นอ่ะมันแตกตั้งบนอ่ะ แตกตั้งบนบนหลุม ไปสองแล้วกันไหม อันเอาไปบ่มเหรอ อันมันนูนอันยัง จำปาดะจำปาดะไม่ใช่เราเอาเอง
นี่
เดี๋ยวไปว่า
ตาทีละต้นหน่วยก็ลูกเดี๋ยวบอกไว้บอกไว้บอกไว้
เอาทั้งที่ตา
ตาทีละลูกลูก อุ้ย ไปบอกไปบอก
ปล่อยมีดปล่อยมีดล้ม ปล่อยทั้งคน
เออ
ทำไป
ตาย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 
ตาย
เดี๋ยว ยกตามนี้ก่อนจงใจมา โอ้ย
โอ้ยมือ
นี่
แกนบาเล่บาเล่น
นิ้วเข้ามาทางหน่อยดิจากไหน โอ้ยไปวันสองกับทุกนั้น
อย่างฝนมีด้วย
ถึงกิจกรรมสุดท้ายก็คืองมหอยเจ้า
เดินไปไหนมาก่อน หมุนตรงนั้นอ่ะ อยากไปหอยกาบ งมหอย งมจริงๆอ่ะไม่ต้องงมก็ได้มันจะเยอะแยะ ลงน้ำเนี่ย
พอละ หอยนักขนาด
เดี๋ยวเอาใบสาวเอา
เอาบ่หวั่นบ่ไหว
ไม่น่าขึ้นมา นี่ คือตามใบมือ พอดีเนาะนักใบนักเหงา เก็บไปเต็มตี เอาไปเก่ง มันออกลูกจากนั้นลูกน้อย เขาขอนะ ตัวเอง ใบมะกรูด ดอกตั้งหลังนี่เลอะ
ยังเยอะ
พอกันเยอะเกิน ปล่อยเธอไป
ปล่อยแล้วนะฮะ
ปล่อยแล้วนะคะอันนี้คือที่เราจะกิน
อ่ะอันนี้คือ ที่จะเอาไปกินนะคะ
ค่ะไปหอยกาบมา3 ตัวเอาผัดกะเพราได้เลย ไม่เหลือความเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานเลยค่ะ <laughs> ผู้หญิงอ่อนหวานหายไปไหน หรือไม่เคยมีตัวตน
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ บ้านแสงมณี พี่แต๋ว แม่พี่แต๋ว ป่อพี่แต๋ว แล้วก็พี่นาฏที่ปามา เก็บผักผลไม้บ้านพี่แต๋ววันนี้เจ้า พอละ ปะเลิกคิดเต๋อ นี่ก็ได้ผักเจียงดาปิกบ้านตัวเนี่ย แล้วก็ผักหวานของพี่แต๋ว ขนุนกับบรรยากาศที่ฟินฟิน กับดอยหลวงเชียงดาว สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะเจ้า ขอบคุณค่ะ